cái gì, cái gì, cái gì, 1, 2, 3, 1, 2, 3, chắc, Phật, Phật ơi, Phật ơi, Phật, mừng ngắn bà, mừng ngắn bà, mừng ngắn

Ay <laughs> Ơi, anh em sơn anh em sơn mà nhàng này, nhàng này, em mà nhàng này, ê, gim, gim đi, đi, đi bờ, và đây, gim ba bà, ui, ui.

ทังนี้ทางนี้ทางนี้ทางนี้บอใส่หูไปแล้วในเงินหาบาทไปแล้ว มาทางนี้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 ถ่ายวีดีโอไปงี้ไหมมันเบิ่งเฮ้ยเฮ้ยได้กินน้ำยังได้กี่อันเยอะ่นนี้กว่าละไทยอะไรกี่อัะได้ดีกว่าโลกกบ่แม่ นี่พอเอาไปไหวในค่อมเด้เฮ้ยเอาไปในค่อมเด้เท้าวเท้าเอ้ยเท้าเอ้ย